สวัสดีค่ะพี่น้อง ลงจากเวทีแล้วค่ะพี่น้องค่ะป้าดพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจทั้งหน้าฮ้านและหลังฮ้านค่ะพี่น้อง สุดยอดเลย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปนะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อย
เอ้ยกำลังใจหลายค่ะค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังใจให้ยีละ
เป็นยังไง
ติดตามตลอดเลย
นี่ตัวจริงน่ารักหลายแม่แล้ว
เออ
เนี่ยมา
คือในกล้องบ่ค่ะ
พ่อต้นหลิวคนแรกเลย
โอ้ยสวยเสียงเสียงดีสวยน่ารักในกล่องอยู่นะแมนแมนแมนแม่ล่ะก็เกลียดขอบตาดำกด
ไอ เออ ขอบตาดำกดไลค์ทีมงานขอบตาดำตัวนี้
แมน
เออ
ตามกดไลค์กดกด
ตามกดไลค์ตามเบิ่งคลิปสุคลิปแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้บ่ได้ไปเมืองหมอลำจ้าเสียบ่เคยเมืองหมอลำเนี่ยนี่เนี่ย
ค่ะ เนี่ยโอกาสมาใกล้บ้านเนาะแม่เนาะ
นี่ใกล้ๆหมองเฮ็ดงานนี่แม่มาเลย
ใช่ไหมพ่อค่ะ
เราไหนเฮ็ดงานอยู่
ดีใจหลายเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดอยู่หมองประจำประคมหรือเปล่าแลนโดดมาเลย
นี่ตัวไก่ยังมาทันได้เมือง
ร้านหมดเมืองเมืองเมืองไหลสดอยู่นางไหลสดอยู่บอกว่าเดี๋ยวน้องฮักแพงจะ
ไม่ต้องเบิ่งหนูเด้
confirm นางเอกนางเอกหน่อย confirm เลยคนนี้
อืม
เก่งอีหลีสุดยอด ติดตามมาตั้งที่แรกๆเลยจนปัจจุบันเนี่ยผมเคยเป็น เอฟ ซี คนใดเลยเนี่ยฮักแพงคนเดียว
เอ้ยกำลังใจ
เก่งอีหลีครับ
เอฟซีบ่ เอฟ ซี กับเบิ่ง
เอ้ยเพิ่นฮู้ว่ามักหยังเพิ่นเอามาให้เด้อนั่นนี่
น่ารัก
เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆเลย เออ
ปะ
เป็นเอาบาดนี้ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี หน้าเวทีก็เยอะนะเมื่อกี้ มาหลังฮ้านอีกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นยังไงตื่นเต้นไหม เฮ้ยเสียง
ม่วนม่วนค่ะม่วน
เสียงฮักแพงเปลี่ยนไปอ่ะม่วนมากเลย
ฮะ
เสียงเปลี่ยนไปมาว่าหันฟังอยู่หน้าเวทีไหม
แม่นอยู่บ่ค่ะ
เออ เสียงดีม่วนม่วนเออห่าวดีวันนี้ เออม่วนม่วนตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไหม
บ่ค่ะ
ในไลฟ์สดอ่ะมีแต่ เอฟ ซี ฮักแพงเยอะมาก แอบไปส่องมาแมน
อุ๊ย ขอบคุณค่ะ
กำลังใจ
ขอบคุณ เอฟซี ทุกๆคน ขอบคุณพ่อพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจเขามาร่วมบริจาคนะคะ ในครั้งนี้ก็ดีใจหลายค่ะ เห็นหนูเว้าบ่หนูจับจูดเว้าเลยนะหนูแบบ
เออ
จากความรู้สึกจริงของหนูเลย หนูก็รู้สึกดีใจอีหลีแล้วก็แบบ อยากมาถึงมีคอนเสิร์ตการกุศลแบบนี้นะคะได้ซอยคนไทยนำกัน หลาย ทื่อหนูก็จะมาทุกเทื่อ
เอ้
เพราะว่าอยากมา
ยน่ารักมาก นี่ล่ะเว้าทั้งหาดบ่หันก็เว้าดีคักเด้ใช่แม่นเว้าเป็นสนอก เหมือนเหมือนหนูโตขึ้นมาก ๆ เลยอะจริง ๆ นะ งานเนี้ย โอ้ยพูดอะพี่น้อง เอฟ ซี แม่แหม่มรับแขกอยู่ทางพุ่นค่ะพี่น้อง ส่วนพ่อเติ่งก็เป็นแอดมินถ่ายคลิปน้องอยู่ข้างหลัง ภูมิใจภูมิใจหลายเนาะเพิ่นเว้าเหมือนเพิ่นโตขึ้นอยู่เด้เว้าเป็นขนาดพี่น้องบรรยากาศ เออ เอฟ ซี รับแขกรับแขกพี่เนี่ย
เพิ่นสิซอยเว้าแต่ว่าโปรโมทให้มา
ได้ค่ะ
วิ่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูถ่ายคลิปให้หยังแล้วก่อน เดี๋ยวพี่จะไปถือให้ให้หนูอ่าน
อิหยังล่ะ เอ
อ่า
้ ยขึ้นร้องเพลงนำกันก็อยากถ่ายรูปนำกัน
ตากล้องไปกล้องไปจะถ่ายให้
ม่วนหลายอ้ายม่วนหลายขึ้นฮ้านนำกันว่าหันม่วนหลาย
กันครับร้องเพลงมีแตะพูนเสียงมวนๆครับ
เออม่วนหลายว่าหันเนี่ย
อันนี้พี่มาจากไหนก่อนค่ะ อ่านจากวงไหนค่ะ
เสียงอีสานครับผม
เสียงอีสานนะคะที่แบบ
เสียงอีสาน
สนองน้อยดาวเหนือครับ
สนองน้อยดาวเหนือเอาพี่เจ๋งเป้งนี่
เอาดาวเหนือ
ดาวเหนือบ้านเดียวกันไหม
ผู้ใดเนาะ
เจ๋งเป้งดาวเหนือ
เจ๋งเป้งดาวเหนือ
อาแม่ครับ
เอ
เออมาจากดาวเหนือเหมือนกัน
อ เอามาถ่ายรูปมองกล้องนี้นะคะ
เจ๋งเป้งก็อยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาก็ยืนห่างกันแท้ สร้างกันติพี่
ชิดๆกันหน่อยเออ
อะเด้อ แล้วกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอาล่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
เปิดบ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องมื้อนี้รับแขกอยู่นี่ล่ะพอน่ะ
เดี๋ยวรับฐานมาหนูมาเป่าบอมาเตีย
รับแขก
เดี๋ยวมามาพูดเป็นอย่างค่ะ มานั่งกันกันเลย
เอาไปไปเฮ็ดอิหยังล่ะเพิ่นให้เฮ็ดหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ
หาหอโหวตนะหาหอโหวต
ให้เพิ่นให้เฮ็ดหยัง
ไปไปถ่ายโปรโมทว่าให้ร่วมเชิญชวนร่วมวิ่งการกุศลอะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายโปรโมต จะมีงานร่วมวิ่งการกุศลเพิ่นก็เลยตากล้องมาขอให้น้องฮักแพง
เดี๋ยวพี่จะเป็นคนถือให้
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยแม่นบ่
พี่ผู้จัดการบ่นี่
ผู้จัดการอยู่บ่
ผู้จัดการบ่นี่
โอ้ยคือบ่เนาะผู้จัดการแบบนี้เนาะ
เสกมนต์ไปคงคนจอสวยเนาะเบิ่งย้ำมึงคืนเนี่ย
สวยสวยสวยนี่นี่นี่ซานเหล่าตัวนี้หมอลำนี่เพิ่นตั้งหมอนมาแล้วนั่นพี่น้อง
แม่นครับจังน้อยเพิ่นก็
จากหน่อยมีคอนเสิร์ตซานเหล่าเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อมาเบิ่งหมอลำตัวพุ่นละเช้าพุ่นละอ่านก่อนไหมสักรอบนึงมันจะได้ไม่ขัด
เดี๋ยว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 ให้เบิ่งอ่าตัวอย่างกันเลย
นี่พี่น้องมีสคริปต์มีสคริปต์
พี่เพิ่น
พี่เพิ่นมีสคริปต์ให้พร้อม
เออ
แล้วพบกันนะคะ
<laughs> ให้น้องมาซอยโปรโมทนะคะพี่น้องค่ะ
หมอลำประกันเอฟซีกับประกันด้วยกัน
น้องกำลังดูบีฟอยู่นะคะกำลังกำลังกำลังเบิ่งตัวอย่างเดี๋ยวเพิ่นจะถ่ายเพิ่นจะถ่ายแล้วให้น้องโปรโมทนะคะพี่น้องค่ะ
สวัสดี
เอ้ยมีทุกคนยกกล้องบาดเนี่ยเอ้า
อ่ามานี้มาดีดีอ่านเอานี้เลย
เดี๋ยวเราร้องมาเดี๋ยวค่ะ
เออโอเครอบเมืองก่อนโอเค
โอ๊ยตุ๊กตาตุ๊กตา
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เอา
ซ้อมก่อน
เอาเห็นปะ
ศิลปินไงศิลปินนอกรอบบอกค่ะ
ฮะ
ไม่ชื่อหนูสวัสดีค่ะน้องฮักแพง
ไม่ชื่อหนู น้องอะไรวงอะไรอะไรประมาณนี้
ยังจังสี่ละกะขอเชิญชวนอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ น้องฮักแพงวรัญญาน้องฮักแพงและเพื่อนโชว์ค่ะวันนี้กันสิมาขอชวนพ่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องทั่วประเทศนะคะ มาร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง เป็นกิจกรรมการกุศลท่องบุญค่ะสานฝันเพื่อน้อง พี่น้องเยาวชนคนร้อยเอ็ดนะคะ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่
อ่างธวัชชัย
ที่อ่างธวัชชัยค่ะตำบลมะอืออำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ไปสมัครก็สามารถสมัครได้ทางเพจสโมสรฟุตบอลร้อยเอ็ดซิตี้ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ มาแลกกันได้หลายเด้อจ้า
นี่
เออดีเยี่ยมเลยอันนี้คือซ้อมนะคะพี่น้องนี่ซ้อมนี่ซ้อม
เอาเสียงดังๆนะเสียงดังๆนะ
นี่นี่นี่ตากล้อง
มีไมค์ไหมคะ
เสียงดังๆนะ ฮะ
มีไมค์ไหม
ไม่เป็นไรมันเข้าพี่พี่ตั้งไว้เต็มเลย
เออเอาเว้าเสียงดังๆพี่น้องอย่าเว้าแทรกเด้อบาดเนี่ย
เอานะเอานะเอานะ
เออพวกอะไรกองเชียร์
เอานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาพี่น้องรอบจริงแล้ว
อ่า อ่าสวยมากหนึ่งสองครับ
รอบจริงแล้วเอาเอารุ่นรุ่นรุ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะน้องฮักแพงลำเพลินโชว์ค่ะมื้อนี้กันสิมาขอเชิญพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องทั่วประเทศไทยค่ะมาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งนะคะ เป็นกิจกรรมการกุศลของบุญสานฝันให้พี่น้องเยาวชนคนร้อยเอ็ดนะคะ กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่อ่างธวัชชัยค่ะอำเภอธวัชบุรีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สามารถสมัครนะคะ สมัครได้ทางเพจสโมสรฟุตบอลนะคะร้อยเอ็ดซิตี้ค่ะ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอเชิญพ่อพ่อแม่ทุกคนมาแลนำกันหลายๆด้วยจ้า
เทคเดียวผ่านขอบคุณ
เอ อเก่งมากโอ้โหสุดยอดเลยเออ
ผ่านเลยนาทีเดียว
ผ่านเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
สุดยอดเก่งมากน้องเก่งมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทน้องนะคะ
ครับผม
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ค่ะพี่น้องมีความสุขหลายๆนะคะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ